สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สดๆครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมอยู่ไสครับ ผมอยู่ไสครับบอสโจตอนนี้ครับ
อยู่ปทุมธานี
ครับ ประทุมธานีนะครับ ครั้งแรกได้มาเห็นป๊าดนี่แหละหม่องผลิตที่
สุดยอด
สติกเกอร์ที่ไปแจกพี่แจกน้อง
แมนเอาตรงๆคือ โรงงานผลิตตัวนี้ก็คือรับงานทั่วประเทศ
ครับ
บางงานมีแค่หนาร้านนั่นสิ แล้วก็ส่งมาให้หมองนี่ผลิต
ครับ ครับ อ
แล้วเราส่งทั่วประเทศที่ว่าไปร้านใหญ่
ื ม
แล้วเป็น FC สาวน้อยเพชรแพงด้วย
ครับ
นี่สำคัญเลยว่าเป็น FC เฮา
ครับ
เราทักหาทางเฟซได้นี่อยากได้ไฟสติกเกอร์พะนะ
ครับ ครับ
เราสิว่าปิ่นแจกพะนะที่แรก
แล้วอีปิ้นแจกที่แรกเนาะ
ทุกเอ่อไอ้จอนนี่กับเนี่ยหน้าม่านเล่ากับทักหากันพี่จอนนี่สติกเกอร์นี่นะอยู่ชลบุรี
อื ม
แมนมึงดูไปตัวมึงหน้าร้านแล้วที่ไหนมึงที่ไหน
ป๊าดเคียงบักไงเลย
พี่เลี้ยวทักหา
โอ้
แล้วก็
ผมมักว่าต้องถอดก็ได้มั้ง
พี่ต้อมนะครับเจ้าของร้าน
เกือบไหมว่องถอดก็ได้มั้ง
ฮะ
ใช่กับไปถอดกลางเฮือนไหม
นี่โอ
โอ้โหเท่วะล่ะ เท่ไหมล่ะ
้ นี่แล้ว
พี่ต้อมมาก็พี่เลี้ยวมา ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
นี่เราคิดราคาแบบซ้ำให้กันพี่ให้น้องสิไหม
ครับ
อ่า
ติดหนาร้านได้ไหมร้านสติกเกอร์
อืมสุดยอด
ผมว่ามัน
นี่กำลังปริ้นสดๆเลย
ครับ
อันนี้กำลังจะปริ้นสดๆอีก
ครับ
แล้วก็ปริ้นออกมาแล้ว อ่า แล้วก็มารับอีกเด้
นี่
อันนี้คือที่เอาไปแจกมาหันกับเบิร์ดเบิร์ดไปแล้ว หลายล็อตแล้ว
ครับ
อันนี้ล็อตที่สามนี่
ครับ
มาเอาอีกกัดกัดหลักหลายแสนอยู่นั่นแหละ
<laughs> เฉพาะสติกเกอร์นะที่
แมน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 
ครับ โปรโมท
เอาคิดมั่งว่านี่เราว่าสันไล่ล้านในยังทั่วไปแต่สามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยคนนี้
ครับ
นี่ขนาดใหญ่ๆแบบนี้นี่
ครับ
ที่แจกพี่น้องไปนี่อ่าแต่ละแผ่นนะ
ครับ
อืม
นี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเขา
อืม
แล้วก็เป็นความน่ารักของ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ที่เพิ่นประชาสัมพันธ์ซอยกัน
ครับ
พี่อาซอยกัน
เมียน
เพิ่นอยากเห็นน้องสำเร็จเพิ่นอยากเป็นถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งน้ำกันนะ
ครับ
อ่านี่เดี๋ยวเพิ่นก็สิปินแล้ว อันนั้นคือเฮาไปติดหลังเต็นท์เฮาไหม
โอ้ปกติเป็นรูปบอสโจ
แมน
ช่วงยิงไปไวพ่อโจอยู่หน้านั่นเนาะ
แล้วกับผู้ใดที่มาออดิชั่นหลังหันมาเนี่ยตอนนี้เปิดรับสมัครพร้อมด้วย
เห็นรูปพ่อโจสามคน อ่าอ่า
เปิดรับสมัครศิลปินพระเอกนางเอก
ครับ
ศิลปินเพื่อจะมาเสริมทัพกันบนเวทีสาวหน่อย
เจนใหม่
เพชรบันแพงกับสาวหน่อยลำเพิ่นโชว์
ในฤดูกาลใหม่
แมนครับ
นี่อะครับ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานครับ
อันนี้เราปินไปแล้วทางหนึ่งไปไล่ตังแล้ววันนี้ปินไล่นอนอ่า
อืม เอาสดๆให้เขาเบิ่งเลยบ่เนี่ยปิ้นสดๆเลยบ่เนี่ย
แม่ปินสดๆเลยเหรอนี่ผมเห็น
เลียนคลาคลาดออกมานี่ทีเนี่ย
แม่นอันนี้ผ่าไม่นิ่นทางในีเป็นสติกเกอร์
อ
เครื่องละหลายหลายล้านบาทอ่ะผมคิดมึงเลยนะ
สวัสดีครับนายช่างครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดมาก
ร้านเขาตั้งอยู่หม้องใดครับหาพี่น้องอยากมา
เอ่ออยู่
อุดหนุน
บงกฎครับบงกฎซอยสามห้ากฎคลองหลวงคลองสองครับผม
อื
เขียนบางมามาเห็นงานเห็นนุ่มโจห้าทุ่มสี่สิบห้าตอนนี้
ม ห้าทุ่มสี่สิบห้า
เมียนครับสุดยอดวะ
ยังทำงานอยู่ขายอ้อ
เมียนเพื่อใครอ้อ
ครับ
ครับ
พี่น้องสนใจนะครับ สนับสนุนอยากมาใส่บริการ ไปที่ไลน์แล้วก็ add add ก่อนนะครับ S U V 5 M
โอ
อันนี้คือ้ปิ้นไปแล้วครับ
อันนี้ คือ ID LINE เนาะ
ปิ้นไปแล้ว
แมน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 
ครับ
คือมีของดี ราคาคุณภาพ ราคาพี่ราคาน้อง
ครับ
คืออยากแนะนำนี่ดิ แนะนำให้ FC สาวน้อยแพงเฮา
อันนี้ที่ปิ้นไว้ให้
นี่ที่ปิดไว้แล้วครับโอ้โหเหมือนเอา
โอ้ผู้ใดบ่เคยเห็นก็สิได้เห็นพร้อม ๆ กันเนี่ยครับ
ครับ นี่
โอ้ว้าว
อันนี้คือล็อตสุดท้ายล็อตสุดท้ายนะฮะล็อตสุดท้าย อันนี้ล็อตสุดท้ายสุดยอดครับดู
อันนี้คือหม้องติด อันติดท้ายรถเนาะ
แมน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 อันนั้นเอาไปเบิ้ลแล้วแป๊บเบิ้ลแล้วเหลืออีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิแถมสิแถมอีกบุ
อ่าติดท้ายรถ
ครับ
หลายอย่างอ่าพี่เยานะครับอืมอันนี้มันดีนี่ซ้ำนี่ติดรถปิกอัพเขาจะติดข้ามประตูที่ยังได้เลย
แม่นแม่นติดประตู แม่น
อืมเดี๋ยวนี้นักรถอายะอยู่นี่มีแต่สติกเกอร์
ครับ
ให้ว่าราคาหลายแสนบาทนะว่าซื้อรถ
หนาหนาร้อยเลย
อืม
อ่าราคาหลายแสนบาทเท่าแจกไปแล้วเครื่องนึงแล้วเหลืออีกรถนี้คือรถสุดท้าย
ครับผม
มาเอาอยู่นี่นะครับที่ร้านนะครับเอียงก่อนซื้อร้าน
สต็อปอิมเมจ
อ่า Stop Image นะครับ โดยพี่ต้อมแล้วก็พี่เยาอ่าแล้วตอนนี้กำลังปิ้นอีกครับ อันปิ้นผาไว้นินครับมองนี่คือสถานที่สติกเกอร์
ครับ
ปึ๊บ
โอ้แผ่นเลสแบบนี้ก็เฮ็ดคือกันติครับเนี่ย
แม่นครับแผ่นเลสกัน
เนี่ยเอาเขาคิดออกแล้วไหมยังวะเอาไปใส่อันนั้นไหมเพื่อนนี่มึงดูพวกอะคริลิกพวกหยังนี่เบิด
อืม ห่วย
นี่ผู้ที่ปิ้นลง
เลยเพื่อนมึงดู เฮ็ดอยู่นี่เบิดตรงมึงนี่เฮ็ดใส่เก้าออกเก้าอี้พลาสติกอิหยังได้เบิดเลย
เออ อืม นี่แหมอันยังเพิ่นไปเฮ็ดบ้านเลขที่เฮ็ดหยังจั่งซี้แหม
นั่น
แม่น
ได้เบิด
อย่างงามเนาะ
ครับบ้านเลขที่ครับแม่นครับ
ยังวะ
อืม
เห็นบ่นี่กูดไอเดียเลยบ่นี่
แม่นแม่นแม่น
นั่น
นี่จั่งซี้ก็มี
ประมาณ ครับ
เออ
เป็นพาร์ทบุสิบมิล
มันสกินเข้าไปในนี่เลย
เออ
ครับ เอาเครื่อง flatbed นี่พิมพ์ลงเลยครับ
นี่ราคาสามล้านกว่าบาท
อืม
นี่เป็นสเตนเลส
แล้วจบไม่ต้องไปร้านอื่น ในประเทศไทยเนี่ย
อืม
ถ้าพูดถึงว่าเห็นแบบนี้คือเราให้ราคาแบบ
สำหรับเครื่องไม้เครื่องมือสุดยอดแล้ว
แมน
ครับ
จบเลย
บอกว่าเป็น FC สาวน้อยนี่
เอาจบ
เออ
ยกแบบไปสิ
โยแบบที่ๆยังออกรันเวย์ความฮักสองเฮา
ยังออกมาเวียหากินของ
ถือมาแม่แม่คุณนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือกล้องอยู่อุ้ยค่อยเอา นี่ผู้ใดบ่เคยเห็นบัดเนี่ยพี่น้อง สดๆเลยครับ
สดๆวางเคียงเนื้อ
โอ้
มาเอาหลังหานได้เลยครับเด้อปึ๊บ
อืม
มาเอาหลังเวทีได้เลยอ่ามารับหลังเวทีได้เลย อินกีเปิดเลยจะบายมันจะเปิด
อันนี้คือเครื่องปิ้นเลนบ่ครับเนี่ย
ครับผมเป็นปิ่นอันนี้มัน้เป็น
โอ
UV ครับปิ่นแล้วแห้งเลยครับผม
อ
แสืง UV ปิ่นแล้วมันทับกันได้เลย
ม
มีพวกกล่องไฟตู้ไฟพวก
ครับ อ๋อ
ขายแอร์ติดตั้งแอร์ล้างแอร์บอกว่า อยากได้ อันนี้เราปริ้นสดๆเลยนะครับ อยู่ที่โรงงานเลย
ผมว่าใหญ่ระดับประเทศอะเพราะว่ามันหายากที่จะมีเครื่องใหญ่ขนาดนี้
อืม
เนาะ
แมนครับ ส่วนใหญ่กับอันน้อยๆไปติดต่อกันท่อกัน
อืม
เพื่อที่จะให้ได้ลูกยาว
อยากได้ครับ อยากได้ครับ
เอามาเบิ่งกันครับ
นะครับกำลังปีนออกมา อันนี้คือปีนออกมาแล้วครับนี่คือไล่ตั้งครับนี่นี่โอ้ย
โบ
ผ่านมาแต่ถึงเครื่องเฮี้ยนก็ดีตัวอยู่หนาดูไหม
เออนี่โหยังคักเลย
ไว้นี่ของใครอยากได้ของมาเอาที่ร้านนะครับเดี๋ยวผมมีปิ่นมาให้เลยเพื่อไปติดน้ำแข็งน้ำร้านอาหารน้ำเมียงแบบนี้ครับ
นั่น
ปิ่นให้ฟรี
เอาฟังฟังฟังนะ FC สาวน้อยฟังให้ดี
เอาสิ
ถ้าเป็นผ้าไวนิลก็คือ พี่ต้อมและพี่เยาเจ้าของร้านเนี่ยนะครับ พร้อมกับผู้ดูแลอยู่ที่ร้านนี่คือ จะปริ้นให้ฟรี
ครับปริ้นให้ฟรีเลยเข้ามารับได้เลยครับ
ร้านค้าร้านลาบร้านก้อยร้านก๋วยเตี๋ยว
เข้ามารับได้เลย แม่นครับ
ครับ
ที่เพิ่นจะไปมุงบังแดดบังหยังแล้วก็
ที่เป็นผ้าไวนิล
เป็นผ้าไวนิล
อ่าแล้วติดให้ฟรีแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กนำ
อื
สำหรับคนที่นี่ถือว่า
ม
โอ้โห ไม่มีอีกแล้วดินี่
ครับ
ไม่มีอีกแล้ว นี่คือพอมือนั้นเราบอกว่า คือภูมิใจเด้เล่าได้ว่าเป็นภูมิใจหนังร้อยล้านแล้วว่า
ครับ โอ้ย
เออภูมิใจได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังว่าที่ร้อยล้าน
ครับ
เออคายอ้อน่ะนะมา
ผ้าดีมากเลยครับพี่น้องเนี่ย
ๆติดต่อมาหาเราเลย
พี่แม่
แมนครับ มาที่ซอยบงกฎ
สามสิบห้า
35
อ่า
อ่าปทุมธานีคลองสองให้มารับที่ร้านเท่านั้น
ครับมารับที่ร้าน
มารับที่ร้านเท่านั้นไม่กินน้ำเย็น
แล้วก็อีเฮ็ดรั่ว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 ให้เลย
ครับ
อื
ๆเออ
ที่ว่าละเอียดดีดีครับพี่
ม
ไฟมีเรียบร้อยแล้ว
น้องครับ ละเอียดดีมาก
แมนแมน
ผมชัดเลยเนาะ
ไฟล์ AI เลยนะครับ
สุดยอดมากนะครับนี่นี่ติดอยู่ตึกนี่นี่ติดอยู่ตึกหอยแล้วมา
โอ้โห
ใบยกว่าไปประสาน
ในเมืองไหม
คุณต๊อบ
ขอไปติดอยู่ตึกผมเลยนะครับ สุภาลัยสามสิบสี่สั้น
ได้ครับ
อะสายซีสั้นไล่มาจากสายซีไล่มา
เออติดลงมา แมนลงมานี่แมน
ขอพี่พร้อม
ขอฟรีพอ
เอ่อเดี๋ยว
เจ้าคนนี้ให้ติดป่ะ
หนังขาวกันหนังขาวหนังขาวกันนะ
ไปถามเจ้าของตึกก่อน
ถามเจ้าของตึกก่อน
อ่า
สุภาอะไร
แต่แต่เจ้าของ
อืม
เจ้าของว่าเจ้าของตึกว่าแต่แกเจ้าของที่แท้ที่ประกาศขายห้องแล้วเดี๋ยวนี้
ยันประกาศอยู่เลย
ยันประกาศอยู่ตั้งแต่แผ่นดินไหวมานี่
เราห้องเราห้องน้ำพวกการปิดประตูเลย
โอ้สวยงามอีหลีว่ะมันขลังดีดิ
ครับ
มันยังไงคือขลังมากเลย
งามงาม มันมีมิติในการมองคมชัดลึก
อ่า
แม้กระทั่งเบื้องหัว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 พิน
อืม
เอ้ยคุณ
รายละเอียดมากเลยครับอันนี้เป็นยังอยู่ไม่ยังอยู่เห็นว่าเมืองดีๆทุกภาพมันนี่ก็หมายไว้เด้
มาใส่หน่อย
อืม
เออ character ของศิลปิน
สั่งห้างเนี้ยสั่งห้างเนี้ย
อืมเออ
สั่งห้างไหม
เราไปฮอดสางห้าง
เออสร้างห้างนะแม่ผมเห็นบ่โอ้ยบ่อยากบอกหลายมือเท่าสิไปเบิ่งหนังเต็มแล้ว
อืม
ไปคัดแล้ว
เนาะ
ยังไปติดลง้ตะตึกเนาะ
โอ แม่น
หอยลงมาไหม
มันเจ้าเจ้าได้บ่ฮอดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านลาบร้านก้อยร้านลูกชิ้นร้านหยังนี่เพิ่น
ได้แล้ว
เฮ็ดได้สิได้มาเอาเนาะจังซี่เนาะ
อืม
ขายอ้อแม่นเราเฮ็ดให้ซื่อไหม
กะกะว่าหนังฉายแล้วแล้วพ่อได้เห็นเราเป็ดเราไก่ที่ไปบังเราเป็ดเราไก่ตัวตัว
อืม <laughs> เดี๋ยวขนาดรถลำโพงนั่นเดี๋ยวผมมันให้บอสโจส่งมาบอกให้ไหม
ได้ครับ
น้องไปวัดให้มื้ออื่นครับ
แบบเดียวกันแหละเดี๋ยวส่งรูปตัวอย่างเรฟเฟอเรนซ์มาน้ำความ
อ่าโอ้เนี่ยปีนออกมาใส่การได้เลยแห้งเลย
เองพอรอเลยแล้ว
อื
คมกิ๊บคมเลยพี่น้องครับพี่น้องครับเห็นไหมครับผู้รายละเอียดสุดยอดนะเสียอ่าเขาต้องเอาไปติดหมองที่แบบ
ม อันนี้บายได้เลยบ่ครับเนี่ย
คนเห็นหลายๆ
แห้งเลยบ่โอ้แห้งเลย
เนี่ยนะครับมันเป็นแสง UV ครับ
อื
UV
ม
ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์
นั่นแหละ
โทรหายามใดมามื้อนั้นก็ราคาเวลานี่แหละหาทุ่มเปิดให้รอนมจูโดยเฉพาะบ่นะสุดยอดพอดีกับเพิ่นก็เลิกงานไปเลยเด้นี่
เมียนเดี๋ยวห้าทุ่ม
สุดยอดสุดยอดนั่นนี่เพื่อค่ายอ้อโดยตรงนะ FC สาวน้อยเวียนแพงครับ ผู้ใดอยากมีงานชิ้นใหญ่ๆมาเลยครับทักมาเลยหรือสันบ่ถึงอีกก็ทักหานมจูหรือเซนุ่นก็ได้ อันคอยจำได้เจ้าได้ว่าอันเจ้าไอ้ไอ้
ครับ ร้านอีหยังก็อืม
เว้าเลี้ยงผาไว้นิ่นหรืออยู่ไสก็อันไปที่ที่ก็ไปเฮ็ดอยู่ร้านใดก็ว่าถึกๆง่ายๆไหมคอยอยากเฮ็ดหลายๆจังซี่
อืม
ทักมาหาบ่จูหรือเซนุ่นก็ได้
ครับ
ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับอืมเท่แล้วอะไร
ใส่อี
เอาอันนี้คืออะไร
นี่ไงมือเสีย
หยังก่อ
เอาเดี๋ยว
นนท์ไหม
โอ้นี่บ่
มันไปเห็นมือแผ่แหว่ยังอยู่หันไหมที่จริงน่ะเขาว่าสิทายบ่เห็นอันนี้หรอกมือเสียนนท์มีแผ่แหว่ยัง
อืม พี่การน้องน้ำแข็งพูดอะออมเอ็มพี่ตูมตามอุ๋งอิงมาแล้วครับขอกำลังมา
พ่อกำลังมา
นี่ ซื้อหัวขอคิดที่อุ๋งอิงมาที่นี่ได้ไง
เสียดายแล้วฮะปล่อยไปเปื่อยก็บ่เป็นหยังนี่แหละ
เออ
ลากขี้ดินอยู่แล้วนะมันบ่
เออปล่อยโลดเพื่อของมันขาดมันหยัง
เออ
แม่น
เพื่อการขนใหญ่อะ
บอกแต่เราพับแต่พับมันกับบ่ย้อยดีเด้
นะ
ให้เราพับแล้วเพิ่นก็เย็บเพิ่นก็ติดกาวด้วย
เอาไปติดเบิ่งก็ได้ ติดแล้วก็จังไปปรับหน้างานก็ได้บ่บ่เป็นหยังหรอก
โอ้มันยิบบ่อยู่
บ่เฮาต้องไปเบิ่งเองไหมหยิบเอาบ่แล้วสิหยิบไปบ่หรือเราตัดไป
เพิ่นแปะกาวเด้แบบนี้เด้
อ๋อแปะไปเลยแปะไปเลย
แม่นขอบมันสิได้หนา
โอเคแล้ว
โอ้งามเลยเนาะบัดนี้สุดยอดเลย
โอ้อยู่หลังเต็นท์นุ่มโจด้วยครับนี่
เออ
อันนี้คือผู้ใดเขามาหาติดต่อกันติดต่องานแล้วมาถ่ายภาพถ่ายคลิป สุดยอดเลย
บ่กล้าย่างไกลหรอกยัน
ต่อไปเพื่อเพื่อเฮ็ดเป็นแบบ standee แม่หลังเวที FC เขาไปถ่ายรูปหลังเวที
ครับ
เออฟิวเจอร์บอร์ดเขาอยู่นี่มีจบหมดบ่
มีโจ๊กอะไรครับเดี๋ยวผมเฮ็ดให้ครับเป็นเป็น standee ครับ
แน่ เอารถฟังอ่ะ เออ เอาเรื่องรถฟังอ่ะ
standee standee มันเครื่องนี่ผมมีปัญหาที่มันแผ่นเบรกที่มัน
โอ
พี่น้องสังเกตดีๆจะมีรูปผมกับ
้
เดี๋ยวผมเอามาให้อยู่
รูปพี่นิกกี้อยู่ในนี่อยู่
เอ่อมีนบุรีเลยครับ
นี่ไหม
อ้วนนี่นะ
เฮ็ดได้เนาะ
นี่ไหมเบิ้งนี่ไหม
แดงๆนี่นะ
ครับเป็นครับ
เนี่ย
เออเอาเอา
เบิ้งขยายเบิ้งนี่นี่
ไล่ตั้งเห็นว่า
เห็นบ่ครับพี่น้องครับเห็นบ่
ถ่ายรูป
นี่โอ้พี่นิกกี้กำลังยิ้มไปเลยอยู่เนี่ยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
นี่ละเสี่ยนนท์กินกาแฟกับอันบุตรทุเรียนนะเป็นแนวนี้แหละพี่น้อง
เฮ็ดเอา
ไปก็เลย
เอ้ยงามหลายที่หลายปะ
มันจะเป็น standee แบบนี้
อืม
ข้างหลังมันก็ตั้งเลย
อืม อืม
แบ็คดรอปแบ็คดรอป
อ่าเป็น standee
อืม
แบบข้างหลังแล้วเนี่ยผมไปติดนี่ไปพร้อมตั้งเลยว่า
อย่าอยู่นำห่างอ่ะอยู่นำ
ของถ่ายรูป
แม่นแม่นแม่น
อ่าอยู่น้ำหางน้ำหางเมเจอร์
เอออยู่นำห่างน้ำนี่เจอดี
ครับเนี่ย
เขามีส่วนของเขาอะนะ
ครับผมมาปิ้นลงแล้วก็ได้ขาตั้งผม
แต่แม่เอารูปเสี่ยนนท์
อ่า
อืม
เดี๋ยวผมติดขาแบบนี้ให้นะ
เอาไปตั้งไว้เตียนเสี่ยนนท์ไหมอุ้ยยังตั้งเลยโกโก้ชื่อนี่
เดี๋ยวผมเอาไปให้อยู่มีนบุรีเลยครับ
เห็นเสี่ยนนท์เนอะ
เดี๋ยวให้พี่โจเอาเป็นรูปเลยก็บอก
โอ้เราให้ฟรีแล้วครับ
อืมยอมในน้ำจิตน้ำใจเจ้าของร้าน
แค่คือเรา
ตั้งไว้หน้างาน
แม่นี่คือใจถึงใจดิ
ครับ
บอกกับเราอยู่มันเราไม่ได้เราไม่ได้คบกันเฉพาะงานขายอ้อนี่นะ
ครับ
เราจะคบกันยาวๆ
เมียนครับ
แล้วก็สติกเกอร์คางรถเนี่ย ที่ตัวก็เข้าวัด
ครับ
จนฮอดดึกดื่นเที่ยงคืนน่ะ
รถบรรทุกทุกคัน รถบัส
ห้าหกคันน่ะตอนนั้นที่เรารับวัดไว้เบื้องต้นนะ
อ่า ครับ
อ่า เนี่ยกะทิเห็นเล่าให้ก็เลยว่า ขอเล่าเรื่องเล่าจากวันที่สิบไปติดมึงสิไหม
เมียนเพราะว่าเดี๋ยวมันยี่เบิดฤดูกาลก่อน
อ่า มันแม่นแม่นแม่น
พอดีกำลังงามเวลาซ้ำเนี่ย
อ่า
โอ้ สุดยอดงามหลายครับพี่น้องครับ
งามเนาะ
งามอีหลี
ละเอียดไหมพี่น้องมีการนี้
เอา ถ่ายคลิป แล้วปะนี่ฝากพี่น้องนะครับ 17 กรกฎาคม
แม่นครับ
นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ ขอเลี้ยงสนับสนุนจากพี่จากน้องนะครับ มืออื่นบอโจก็อีไปตรวจงานแล้ว เอาฝากนี่
แม่ม โอ้ยขนลุกขนลุกยังมาติเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งนี่ก่อนแจะหน้าจอบ่ครับ
ฝากแคปหน้าจอยบัตร บอกมันยืนไหม
อ่ะ
แคปให้หน่อยเด้อมาบอโจยืนที่บาทเนี้ยมาปลูกที่นี่ได้ไงจังไหม
สามสองหนึ่งอ่ะสี่แสนกว่ารูป
เอาโอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับป้าดงามอีหลี.
อันตอนนี้